สวัสดีฮะ ท่านอยู่กับผมนะ วันนี้นะฮะ เราจะมาเล่นเกม Minecraft เย้ Minecraft วันนี้ผมอยู่กับคนเดิมนะ คนนัด คุณนัด ใช่ไหมครับ
ชอบแต่งตัวแบบไหน ชอบดูหนังเรื่องอะไร
คัช
เลี้ยงไม่ดีกว่าเหรอครับคุณแก้ว
เย้อันนี้ก็คืนที่2กันแล้วนะฮะ เย้
ที่เราเจอกัน
ขอไปตัดต้นไม้ต่อ
ทำไมล่ะคะ
โอ้ no จะมืดแล้ว
คุณทำลาย
จริงไหมคะ คุณน่ะ
เราไม่ได้มีอะไรกันคุณแก้ว ห้องน้ำให้คุณแค่นั้นเอง
ตอนนี้ผมมีไม้อีก20กว่าเอง
ผมว่าคุณหยุดเถอะ
เฮ้ยคุณอย่าลืมปลูกข้าวด้วยนะ
คุณแบบ อนุญาตให้ของคนอื่นมากกว่า
คัช เราจะไม่มีคำหยาบกันนะคัช นอกจากจะหลุดนะคัช ว่าซอมบี้มาคีปเปอร์ระเบิดตูม
คุณเนี่ย
<laughs>
เก้าเดียว
เถอะครับ <laughs> สังเกตวันนี้ ตอนนี้อัดเพิ่งอัดแค่ตอนนี้อัดแค่อัดถุย อัดสี่ทุ่ม
ผมจะพูดให้คุณฟัง
สี่ทุ่มสี่สิบ
ผมไม่ได้
อยู่ดึกก็ไม่ได้ อยู่ดึกเดี๋ยวหนัก เดี๋ยวหลังลาย <laughs>
แค่นี้ก็พอแล้ว ยังไงยังไงเนี่ย
อ๋อ ได้แอปเปิล ผมมีแอปเปิลอยู่1อันน่ะ แล้วก็เนื้ออีก อะไรอะ30กว่ามั้ง37 38นั่นแหละ จำ
ผมว่าในใจของผม มีแค่คุณแต่คนเดียว
เอา5อัน แล้วก็นี่ ไม้6ไม้มี6อัน เนื้อมี2เนื้อซอมบี้มี9
ที่ผม
หินมีอยู่6 1ชุด
ไม่ได้จะมาซื้ออะไรหรอก
1ชุดกับอีก1อีก9อัน
ผมแค่อยากจะมา บอกให้คุณรู้ว่าความจริงเป็นยังไง
ดิน ถ่านเหลือ5นะคะ
เข้าใจ
ฮะ เฮ้ย ได้แอปเปิลอีกหนึ่ง เดี๋ยวเราจะทำบ้านชั้น2ต่อดีไหมอ่ะ เอาบ้าคุณ เพราะว่าซอมบี้มาเดี๋ยวชิบหาย <laughs> ขุดขุด ตอนนี้แหลก แหลกนิดหน่อย โอ้โห ถ้าเกิดผมปิดคอมแล้วคุณจะเล่นไงเนี่ย เพราะว่าผมจะไปนอนละ เฮ้ยใช่ว่าโรงเรียนผมอ่ะเป็นที่เปิดรับสมัคร เอ้ยเป็นที่เลือกตั้ง
ประกาศว่าจะให้วันที่ 2 กุมภาพันธ์เป็นวันปิกนิกกรุงเทพ ไปติดตามจากคุณ รอดกันภัยค่ะ
สรส ได้มีการเตรียมการ ว่าหากเหตุการณ์วันที่ 2 กุมภาพันธ์เลือกตั้ง เกิดเหตุรุนแรงขึ้น
อีก 2 วันก่อนการเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส ปราศัยที่เวทีแยกปทุมวันเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา โดยเชื่อว่าการเลือกตั้ง
ตายตายตาย
สมัคร ที่ว่ามีผู้สมัครเพียงพรรคเดียวคือพรรคเพื่อไทย